ฮัลโหล นี่ฮาว 안녕하세요 สวัสดีค่ะก็วันนี้ก็พบกับหนูน้อยเกษตรกรไอริณล้อเดียวและ
แทนไทยล้อเดียวครับ
ค่ะวันนี้นะคะไอรินก็มีภารกิจนะคะมาให้เพื่อนๆได้ลองทำดูนะคะ
คือรดน้ำต้นไม้
ค่ะแล้วก็ปลูกผักนะคะถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยค่ะ
ที่สวนของเรามีพืชหลากหลายชนิดมากเลยนะครับ และนี่คือ กล้วยน้ำว้าพันราชินีครับ และนี่ก็คือ มะเขือ แล้วก็กล้วยน้ำว้าพันราชินีครับ นะครับต่อไปคือ มี ต้นพริกกับต้นโกโก้และต้นมะเขือครับ และสวนต้นใหญ่นี้คือ ต้นพุทราครับ
อันนี้เป็นพุทราสามรสนะคะ จะมีรสเปรี้ยว หวานนะคะ แล้วก็มีรสชาติกรอบด้วยนะคะ
เพื่อนๆค่ะนี่คือมะนาวแป้งพิจิตรนะคะ นี่เหมือนกันค่ะ มี4ต้นนะคะ
ต้นนี้คือมะยงชิดพันธุนเก้าครับ นี่เลย กำลังแตกใบนะครับ ต่อไปเราจะทำอะไรเหรอ
อ๋อแล้วก็รดน้ำต้นไม้ไง
นั้นเราไปกันเลย
โอเค
ตรงนี้เป็นจุดควบคุมน้ำนะครับถ้าเปิดน้ำก็จะพุ่งเลยนะครับ แล้วผมเปิดเลยนะครับ ดูนะครับมันจะพุ่งแล้วครับ สังเกตต้นนี้นะครับ และนี่ขอย้ายไปนะครับ และนี่คือผักแพรว อีกชื่อหนึ่งว่า ผักไผ่ครับ แล้วเราจะย้ายมาตรงกลางนะครับ ก็เปิดแรงๆเลย นี่ ปั่นไปชมฟักทองกันนะครับ
แทนไอรินอะเห็นดอกสีเหลืองๆนี่มันดอกอะไรหรอ
อ๋อ นี่คือดอกฟักทอง
อ๋อ เข้าใจแล้ว
และการสังเกตดอกฟักทอง นี่คือ ดอกฟักทอง ตัวเมียนะครับ ซึ่งดอกฟักทองตัวเมียเนี่ยจะติดลูกมี6 กลีบดวงนับเลย1 2 3 4 5 6
เราไปขน watercress กันนะคะ ไอรินนะคะขอถือสองถุงเลยนะคะ
ผมก็จะถือด้วยครับ
ไอรินนะคะก็จะเก็บ ต้น watercress นะคะไปปลูกในแปลงนะคะ นี่เลยค่ะ ประมาณ3ต้นก็แล้วกันนะคะ นี่ค่ะ
สุดท้ายแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการปลูกนะครับ ดินนี้ เราจะใช้ปลูก วอเตอร์เกสนะครับ แล้ว ส่วนผสมของดินมี เปลือก มันสำปะหลัง มูลวัว และก็ดินครับ
นี่นะคะเพื่อนๆพี่แทนนะคะก็จะขุดหลุมนะคะ นี่ค่ะ ส่วนคุณแม่นะคะก็จะเอา watercress นะคะถมลงไปอะค่ะ เพื่อนๆค่ะ watercress นะคะ เกิดอยู่ที่แสงรำไรในใต้ต้นไม้นะคะไม่ต้องการแสงแดดจ้าเกินไปค่ะ เพื่อนๆค่ะไอรินนะคะ ปลูก watercress เสร็จแล้วนะคะฝีมือช่วยกันนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ขั้นต่อไปนะคะไอรินนะคะก็จะรดน้ำต้นไม้นะคะ รดน้ำผัก watercress นะ เพื่อนๆค่ะ ที่แทนนะคะก็จะรดน้ำ watercress นะคะ นี่ลงไปเลยค่ะ
ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอครับ
Thank you for watching this video. บ๊ายบาย
บาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอรินนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งกุ้งกิ้งเพื่อแจ้งเตือนของไอรินด้วยนะคะ กดเยอะๆเลย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดเยอะๆเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ